อืม อืม อืมใส่
สำบายดีพี่น้องอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับ
ห่วย ขึ้นเขาด้วย ว่าอย่างบ่แม่นแนวตัวมัน เบิ่งเฮาตัดแก้ตัดหยัง
ถ้าเราสิเฮ็ดแท่นเครื่องใหม่พี่น้อง
บ่ยังเว้าช้าๆนี่เลยเราพ่อใหม่ๆนี่
โอ้เว้าได้ยินชัดอยู่ผ้าคลุมหน้าเนาะเอาออกก็ได้ บ่มีแนวเว้าบ่แม่นต่อดมจักสิเว้าหยัง
บ่พ่อใหม่ๆเขาสิได้ยินบ่ผู้เขาเบิ่ง
บ่อยู่แล้ว บ่ต้องเว้าครับเบิ่งเอา ส่ำเห็นนี่ล่ะจักสิเว้าว่าจั่งใด เห็นอิหยังก็ตามนั้นล่ะ แรงอีหลีวะ ไฟสามารถตัดเหล็กได้เนาะแน่นอนอีหลีวะ แม่นบ่พี่น้อง
ตัวว่าใส่ เพื่อนอันเพื่อนกินเด้อ
ของข้อยเอาเหล็กกล่องหรือเอาเหล็กรางดีลุง
เห็นไหมอยู่บ่ของมึง
ฮะ
เห็นไหมอยู่บ่
เฮ็ดใหม่แล้วเนาะ
บ่มันขาดก็ฐานล่างที่บ่ได้
ขาดฐานล่างแหละแต่ว่าแท่นมันก็เฮ็ดแท่นอิหยังไว้ให้ดอก
มันได้ไหมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่รู้ล่ะให้เบิ่งช่างเบิ่งเอา เฮ็ดแบบใดก็ได้ว่าแต่มันอยู่
ง่วงหมดละ โอ้ย ที่แกงเขาอยู่
แน่นอน
เมื่อเราเห็นหยัง ที่กาห้องปวด นี่ออกบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวจะนี่
แม่นข่อยนี่ทิ่มหัวแล่นเลย ตัดใหม่ๆนี่ข่อยทิ่มหัวแล้วก็ตกใจ ต่อดมไปใส่ว่าบ่เห็นออกมาอีกเลย นอนเว้นบ่ฝนตก
มันทำของกันแล้วต่อดู
นอนเว้นแท้วะข่อยว่า เอาทางหลังเจ้าคือบ่ตัดลุงหรือมันได้อยู่
มันเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ย่นลงนะมันจะได้ก็ตามเดี๋ยวต้องว่างมันก่อน นี่มันมัน มันอันใหม่มันมันบ่คืออันเก่าเด้
อืม
แต่อันเก่าเขาสิวางปุ๊บ อันนี้เขาต้องมาส้นส้นตัวนี้ให้ไอ้ตรงเขาจะถือหาระดับมันแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ แล้วเขาจะกลัวอะไรกลัวว่างอะไรตัวนั้นงอยังอยู่
ต้องหาระดับมันก่อนเนาะ
อืม
จักมันสิอยู่ท่าง่วมท่าหงาย
แม่น เดี๋ยวมันสูงเลยมันต้องก็ต้องงอ เฮ็ดก็ได้อยู่ดอกว่าแต่มันบ่งาม
บ่ฮ้อนดอกเซาฮ้อนแล้วมือจับเบิ่ง เอาเครื่องตัวนี้ใส่พี่น้อง เครื่องรถล่ะจักเขาเอิ้นเครื่องยี่ห้อหยังดอก นี่นี่เอาเอาเบิ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่า ถามข้อยข้อยบ่รู้เลย อืม รู้แล้วตั่วบัดนี้ นั่นล่ะ โอ้เกือบไหม้รถนั่น เฮ็ดอิหยังมา ไฟช็อตบ่ พวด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  ทางนี้ก็มุงยังยุ่งยังเฮ็ดอิหยังเนี่ย โอ้เฮ็ดเป็นตาย้านเนาะบ่าวแม่น เคลียร์เหล็กเป็นตาย้านครับ ยกเครื่องนี้มาใส่คันพี่ ยกคันนี้ มาใส่คันนี้บัดนี้ คันนี้ ซื้อมายี่สิบห้าขายแล้วพี่น้อง ติดมัดจำไปแล้ว อืมตอนเราเห็น ไปส่องเบิ่งอิหยังอยู่หั้น
ตัวเหลือตัวนี้ก็ตึงชาวบ้านจะได้ของมึง
ฮะ
ตัวนี้ นี่ มันคือยัน
นี่เด้
เด้
คูโบต้าเขาเฮ็ดจั่งซี้เดะล่ะ
มันก็เฮ็ดอยู่แล้วหรือว่าโอ้มันต้องหมุนนี่เอาบ่
แม่น
โอ้อันนี้เขาสิคายไว้
แม่น
อืม มันคือบ่ไป มันคือ อ๋อ มันมันก็น้อยเนาะ อืม
มาเล่นมาหยังตั่วเมาะบ่มีงานเนาะ
คือเจ็บ
โอ๊ยก็
โอ้นั่น
ขับรถพ่วงหั้นน่ะ
อืม
ผมมามื้อนั้นแหละ
เอาอันอีกอันอีกคือวันได้ผัวมัน
<laughs>
อ่าอ่าเนี่ยอีนั่นแต่มึง
ฮะ เฮ็ดหยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะ เอ้า จอดไว้ก่อนเราถ่ายคลิปก่อนสองเดือนเราจั่งสิเฮ็ด
ท้องเหยียดไป
เฮ็ดปั๊บมันก็เบิดแนวถ่าย
เนี่ยมาก็ดูสิครับน่าสงสารของผมนี่จะได้เกี่ยว
อยู่ในบ้าน บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดถังลมบ่อยู่หั้นล่ะ มากับไผมาผู้เดียวบ่ ไปเรา กำลังว่างช่วงนี้ ไปพู้นแหม ไปพู้นนะ เออ อ่าคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาบ่าวแม็กก่อนบ่าวแม็กมาหา ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับสำบายดีครับ